ภาพยนตร์แต่ละเรื่องก็ martial art แตกต่างออกไปในศิลปะป้องกันตัว อาจจะเป็นเรื่องก่อนๆอาจจะเป็นพวกคาราเต้พวก MMA พวกมวยผสมผสาน ส่วนในปีนเกลียวนี้ก็จะเน้นมวยไทยผสมผสานไปด้วย กับแบบมวยสากลบ้างมวยไทยบ้าง แล้วก็ดีไซน์ต่างๆ ที่เราคิดมาใหม่โดยทีมพี่เจเจสตันแมนครับผม พ่อผมเคยบอกเอาไว้ว่าให้แบบอย่าทิ้งมวยไทย ให้เรียนมวยไทยต่อไปเพราะมวยไทยเป็นศาสตร์ที่แบบเรียนรู้ไม่มีวันจบ อ๋อ เรื่องของสตันแมนก็ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนครับ ตอนแรกผมอะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นสตันแมนครับ ก็เป็นมวยมาก่อน ตอนมาอยู่กรุงเทพตอนสมัยเด็ก ๆ ก็แบบพ่อให้ไปเรียนมวย ก็เลยแบบฝึกฝนทางด้านมวยโดยเฉพาะ มีอยู่วันหนึ่งพ่อบอกว่า เอ้ย ลูกไปลองฝึกสตันแมนดูไหมล่ะ อะไรเงี้ย ก็เลยแบบเข้าไปเพราะว่าแบบอยากแบบเห็นมันผาดโผนแล้วก็แบบมันเสี่ยงดีแล้วแบบเราชอบมาก ก็เลยไป แล้วก็เซอร์ไพรส์กว่านั้นพอมาปัจจุบันเนี้ย คนที่สอนผมในช่วงเวลานั้นก็คือครูพจน์ครูใจ ซึ่งเป็นพระเอกปีนเกลียวในเวอร์ชั่นก่อนเมื่อ 30 ปีที่แล้วในพศ 2536 ผมยังไม่เกิดเลยครับผมตอนนั้น <laughs> ก็เลยแบบเซอร์ไพรส์มากว่าอาจารย์เรา
เป็นพระเอกหนัง
ก็เป็นพระเอกในยุคนั้น แล้วพอมายุคนี้ก็เป็นลูกศิษย์อะไรเงี้ยก็เลยแบบตื่นเต้นมากเลยครับผม มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยครับผม